อันนี้มันไม่มียอดเนาะ
สระนี้ถึงมีปลาลูกคอกปลาลูกคอกเยอะ
ปลาลูกคอกคือปลาคอน้อย
มี3-4 หมู่นั่นน่ะ
ไปต้นไปมาใส่เสื้อแล้วก็มาหอบเอาผักด้วย
ก็อยากเมื่อบอก
ย่าขึ้นเมื่อแล้วเด้อ บักอ้ายอย่าลืมเอาเสื้อเด้อ มีจักหมูปลาลูกคอกนะ ตายน้อย มีกี่หมูเห็นไหม เห็นอยู่บ่ ซองเห็นบ่ปลาลูกคอก อู้ผักบุ้งสระนี้งามขนาด งามแท้งามว่ามีแต่ยอดอวบๆ เห็นบ่อยากถ่ายรูปเอาปลาลูกคอกจักหมูเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งให้มันหนีไปไหนนะ จะส่องกล้องเอามัน
มาดูเมื่อวาน นั่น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 
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ยเยอะจริงๆ ถ้าออกมานี้ไม่เต็มนาเลยหรือ ตัวใหญ่ๆสักหน่อยแล้วสวิงใส่เนาะ <laughs> ใหญ่กว่านี้สักหน่อยแล้วสวิงเต้าเนาะ พุ่นนะสวิงเต้านะไปปล่อยนะ พุ่นนะ โอ้โหสัมพอว่าปลาลูกคอกหลายสะนี่
อืม
ปลาคอจริงๆบ่หรือปลากั้ง
ปลาข้อจริงๆนี่แหละ
โอ้โหช่อนใหญ่นี่แหละวะติ
อืม
ขาวๆดำๆนี่แหละวะติไม่ใช่หางแดงนะโว้ยบ่
แถวนี้ไม่มีกั้งหรอกมีแต่ช่อน
ป้า พี่น้องเอ้ย หมกเบิ่งเด้เนาะใส่ ผักอีตูแมงลัก
<laughs>
พุ่นน่ะ
เราจะเลี้ยงอยู่ในสระนี่แหละจะเอา
เออ
แยงมาอ้อม
บ่ ป้องกันมันบืนออกบ่
อืม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะทางโน้นก็มีพุ่นน่ะไปทางโน้นอีก โอ้มีหลายหมู่อีหลีแสดงว่ามีสามหมู่พุ่นเด้อนี่
อืม
หมู่นั่นหมู่กลางแล้วก็หมู่ขอบโอ้หลายอีหลีพุ่นน่ะแม่มันอยู่พุ่น
แม่มันอยู่โน่น
แม่มันกำลัง กระดิกน้ำอยู่ทางโน้นนะแม่มันนั่นนะ
<laughs>
มันคงคิดว่าเราจะเอาลูกมันมันก็เลยแสดง ฤทธิเดช อันนี้ก็ควักน้ำให้เห็นมาติ
อืม
เกือบมาไม่ทันนะนี่เกือบไม่เห็นนะนี่ถ้ามันมืดเลยไม่เห็นแล้วลูกคอกนะ นี่แหละเขาเรียกว่าแก๊งปลาลูกคอก
นะ พูดออกไปเต๊ะ
พี่น้องป้องปลายเอ้ย หลายปีแล้วบ่เคยเห็นปลาลูกคอกหลายปานนี้จักเทีย
อยู่นี่นะไม่จะอืด
ภาษาปลาลูกคอกบ่
ภาษาปลาลูกคอกอยู่ในไหนานี่ก็มีมันโตแล้วนี่นะ ข้างบนเนี่ย
บ่อึดแต่ปลาแพร่พันธุ์บ่ติ นี่บ่อยู่ไหนานี่บ่
เห็นไหมมันกบเก็บกบเก็บนั่น
นั่นแหละปลาข้อน้อยนะ
ปลาข้อน้อยนะ พรุ่งนี้ก็จะมาคาดนาเก็บหอยเชอรี่แล้วก็เก็บปลาน้อยกัน
เก็บปลาน้อยมกเลยติ ได้การเลยคะ ตอนเช้าละคะ
แล้วมันแล้วสิเปงน้ำออกแล้วก็คาด
โอ้
ว่าซะมันก็ต้องเห็นปลาแหละ
เห็นปลากับหอยเชอรี่ ไป ได้แล้ว โอเค เดินทางกลับบ้านเนาะได้ปลา โอ้ไม่ได้ปลาได้ผัก <laughs> ได้ผักบุ้งเนาะหนึ่งหอบบ๊ายบาย ผักบุ้งหนึ่งหอบแล้วเนาะบ๊ายบาย